Wonder Lab.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับพี่ตานะครับ หรือเราก็รู้จักกันในนาม Mister Taka นะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับพี่ตา
สวัสดีครับชื่อตาครับเป็น Mister Taka ครับ เอ เค เอ
อ่า เอ เค เอ นะครับไป <coughs> ก็วันนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้รู้จักพี่ตาหรือว่า Mister Taka ที่เป็นชื่อในชื่อทางศิลปินจริง ๆ นะครับ ที่มาปล่อยเพลงแรกกับเรา มีเพลงร่วมกับผม รู้สึกยังไงบ้างครับได้ทำงานกับ Wonder Lab
รู้สึกว่าใช้งานคนที่เข้าไป feat ได้ได้เต็มที่ดี <laughs> ได้อิ่มใจดีรู้สึกว่าขอบคุณ Wonder Lab มากๆ
ก็ ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่สนุกดีนะครับ ก็ผมก็รู้สึกว่าคือพี่ต้าเนี่ยจะอยู่ในทุกเพลงของของ อี พี นี้เลยนะครับ ก็จะตั้งแต่เพลงฉันเคยไปจนถึงเพลงที่จะปล่อยล่าสุดเนี่ย ก็เพลงขอให้เธอใช่ไหมครับ ที่เราร่วมทำงานด้วยกัน ก็รู้สึกว่าเป็นยังไง ลำบากไหมในการทำเพลงในแต่ละเพลงเนี่ย
อืม ลำบากไหม ลำบาก อาจจะนอนน้อยด้วยแหละนอนน้อยนอนน้อยก็เลยลำบากแต่ความจริงก็ไม่ลำบากหรอกเพลงเขาเพลงเขาค่อนข้าง เขาคิดมาไว้แล้วไงข้อดีข้อดีของ พี วี อาร์ คือเขาคิดไว้เยอะแล้ว
อืม
เราสบายที่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเราแค่ไปแบบ ไปตีกรอบนิดๆหน่อยๆให้เป็น
อืม <laughs> ตีกรอบนิดๆหน่อยๆ
ซึ่งก็นานอยู่ตีกรอบเป็นการตีกรอบที่โอ้โห
<laughs> เออ
กระจุกกระจายมาก
อ่าเอ่อแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบว่าตอนนี้ก็เหมือนเหมือนว่าได้ไปอัดในห้องสตูใหญ่ด้วยเนาะใช่ป่ะอ่าได้ไปอัดในห้องสตูใหญ่ด้วยของพิโก้ ซี เค เอส นะครับก็เป็นหัวหน้าค่ายของ Wonder Lab เป็นความรู้สึกเป็นไงบ้างการที่เราแบบว่า ร้องกลางคืนมาตลอดแล้วแบบว่ารู้สึกว่าแบบ เป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้อัดในสตูจริงๆที่แบบว่าเราจะปล่อยเพลงของเราอะ
เนาะรู้สึกว่าตื่นเต้นอะตื่นเต้นเหมือนแบบ feel แบบ เราเจอ เราเจอคนที่แอบชอบครั้งแรกอะอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบทำตัวไม่ถูกอะ
อ่าฮะ
เออไม่รู้จะจีบหรือว่าจะคุยเขายังไงอะไรเงี้ย
แต่แต่ด้วยความที่ของผมเนี่ยผมอัดอัดแค่ในในสตูมาตลอดเนาะแต่ผมผมอยากถามความรู้สึกว่าแบบว่าอะ การที่เราร้องสดอยู่เป็นประจำเนี่ยกับในสตูเนี่ยมันต่างกันมากขนาดไหนพี่ เพราะว่าการการร้องสดเนี่ยเราแทบจะแบบร้องต่อหน้าทุกคนเลยแบบว่าคนเป็นสิบยี่สิบสามสิบร้อยคนอะไรเงี้ยแต่แบบในสตูเราอยู่กับแค่ไมค์ตัวเดียวกับโปรดิวเซอร์คนเดียวอย่างเงี้ย
มาก อื
ทำไมรู้สึกว่าแบบว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างพี่
อาจจะเพราะว่าความกดดันของซอสไฟล์มั้งอย่างเช่นว่า อย่างซอสผลเอ่อซอสของของชิ้นงานอ่ะ
อือฮึ
มันมันมันต่างกันก็คือ ความเป็นความสดของของตอนเราเล่นกลางคืนอ่ะรู้สึกว่ามัน มันมันปล่อยไปแล้วก็คือปล่อยไปเลยอ่ะเราเรา
อืม
เราไปคิดตาม คิดตามมันได้แค่ข้อผิดพลาดอ่ะเออเราไปจับรายละเอียดไม่ได้อะว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเชี่ยตรงนี้เราผิดเฮ้ยเราเราเราไปเราไปลงลึกรายละเอียดยากอะแต่ว่าถ้าพอพอมันเป็นผลงานที่มันเป็นแบบอัดให้เราได้ยินทุกท่อนอะแล้วเราเราโฟกัสอยู่กับมันอะ
อ่า อ่า
มันมันเลยกลายเป็นว่าความความแตกต่างเนี่ยแหละตรงเนี้ยเวลาที่เราจะปล่อยแต่ละทีหรืออัดแต่ละทีอะมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราต้องมานั่ง fix มันอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ มีไหมแบบว่าแบบว่าใช้เวลาอัดแบบนานมากๆเลยทั้งๆที่แบบบางทีก็รู้สึกว่ามันดีแล้วแต่อยากให้มันดีกว่านี้มีบ้างปะ
มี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 แต่ส่วนใหญ่จะไปในทางของแบบพวกพวกเครื่องดนตรีมากกว่าคือคืออัดร้องอัดร้องก็มีแหละแต่ว่า
อ๋อ
ด้วยความที่อย่างมี PVR โบ๊ทอย่างเงี้ย
อืม
มีพี่โก้ ซี เอส ที่เขาแบบคอย produce เราหรือว่าทีมงานระดับโสที่เขา produce ให้เราเขาบีบเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันยากนะแต่ว่าแค่มัน พอพอเขาบีบปั๊บเวลามันก็เร็วขึ้นอ่ะเออมันมันก็เลยมันก็เลยรู้สึกว่ามันแตกต่างแต่พอมันเป็นผลงานที่เราต้อง
อืม
produce เองอย่างพวกการอัดกีตาร์ที่ที่เป็น signature เราอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าพวกดนตรีอ่ะ เออเรา คือแน่นอนว่าเราเราก็กลายว่าเราคิดว่ามันดีแล้วแต่พอฟังไปสักพักเราก็รู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรของมันไม่รู้
มันไปคิดคิดมันไม่เคยคิดว่าตัวเองคิดไปเองไหมหรือว่า <laughs> อ๋อ
เองด้วยแหละ อ่ะยกยกตัวอย่างก็ได้ยกตัวอย่างอย่าง
แต่แต่ เออ
อ่าคุณโสคุณโสต้องเรียกคุณโส
อ่า อ่าอ่าอ่าคุณโส
คุณโสเงี้ย คือแบบเขาบอกผมอัดชั่วโมงนึงผมขอชั่วโมงเดียวกับการ ตีคอร์ดกีตาร์เพลงเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาบอกผมตอนตีสาม
เออ เออ
เขาล่อผมแปดโมงเช้า แค่ตีคอร์ดกีตาร์
แต่ปกติแต่ปกตินะโสเนี่ยปกตินะคือโสเนี่ยเคยเคยอัดเพลงให้ผมใช่ปะเป็นเพลงที่จะปล่อยในปีหน้าเนาะแต่อัดมาหลายอัดมาประมาณปีกว่าแล้วแหละแต่หมายถึงว่าแบบว่า คือเขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบ
รายละเอียดจัด
เหมือน perfectionist อะเนาะพี่แบบว่าแบบพวกที่แบบว่าไม่ชอบความผิดพลาดอะไรเงี้ยแบบนิดหน่อยเหลื่อมนิดหน่อยแบบทั้งๆที่เราแบบ
ต้อง
edit ได้อะแต่เขาไม่เอาเขาอยากได้ความแบบโอเคจะเล่นอย่างนี้ให้มันได้แล้วเชื่อป่ะอัดอย่างต่ำของเขาอะ
หลายร้อยอ่ะ
ร้อยห้า ร้อยห้าสิบสอง take อะ <laughs> มันใช่เหรอวะคือแบบมันมีเพลงหนึ่งเว้ยแต่ว่าทำอัดอัดแค่โซโล่นะโซโล่นะประมาณสองร้อยห้าสิบกว่า take คือแบบโอ้โหไอ้ไอ้คนนั่งอัดช่วยอะเหนื่อยชิบหายเลยแต่ก็ผลงานออกมาแล้วก็ไม่ต้องแก้อะไรเลยมันดีนะตรงนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันก็เออ
มันมัน
พอได้ใช้ใช้ห้องอัดร่วมกันทีนี้มันก็เหมือนเราต้องมา fix เวลากัน
ใช่
ใช่ป่ะเพราะว่าเหมือนว่าแต่ก่อนเอ่อระดับโซนนี้ก็เป็นแบบ feel เอ่อชื่อวงอะไรดักกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออระดับโสเนี่ยตอนแต่ก่อนก็เป็นดักกี้เนาะแต่ทีนี้มาพอพอมาเป็นระดับโสก็รู้สึกว่าความแตกต่างของระดับโสกับดักกี้มันมันต่างกันไหมหรือว่ามันต่างกัน
มากมากอยู่มากอยู่
มันมันมันต่างกันตรงที่ชื่อแล้วก็บริบทการใช้งานหรือว่าการทำงานในรูปแบบที่เป็น ดนตรีมากขึ้นหมายถึงว่าแบบทำเพลงออกมาจริงๆกับเล่นสดมันต่างกันขนาดไหนพี่ดักกี้กับระดับโซเนี่ย
ต่างกันนะเพราะว่าความเป็นดักกี้เนี่ยมันมีความเป็นแบบเขาเรียกว่า ไม่มีกรอบ คำว่าไม่มีกรอบก็คือว่าแบบเขาจะไม่ยึดว่า ดนตรีตอนนี้คืออะไรว่าง่ายๆก็คือเหมือนแบบเขาจะศึกษาทั้งหมด ความเป็นดักกี้นะก็คือเขาจะเปิดรับทุกอย่างแล้วก็พร้อมจะนำเสนอทุกอย่างที่ตอนนี้เขารู้
อืม
ก็คือพร้อมจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่ความเป็นระดับโสมันเป็นเหมือนแบบก้าวข้ามมาอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเพิ่มความเป็น ความเป็นแบบ professional ได้ไหมก็ใช้คำนั้นก็ได้มั้งเอามันจะเป็นว่ามีความมีความมีระเบียบขึ้นมีความมีวินัยขึ้นมีความรู้จัก
อ่าอ่า อ๋อ เอ้ย พอพี่บอกว่าดักกี้อะเปิดรับทุกอย่างที่แบบว่าแล้วก็บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเปิดรับทุกอย่างแล้วก็รับทุกแนวหรือว่าเอาเข้ามาเยอะๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อ่าอ่าใช่ใช่
มันแต่ระดับโสดีค่อนข้างจะตีกรอบอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ทำไมถึงมองว่าระดับโสมันมัน มาอีกขั้นหนึ่งมากกว่า
เพราะว่าการมีวินัยกับกับทุกๆอย่างแล้วกันพอมันมีระเบียบหรือมีวินัยอ่ะ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบ มันมีความเขาเรียกว่าอะไร มันดูเรียบง่ายแต่มันดูมีค่า เออมันมันดูมันดูเหมือนแบบเหมือนเป็นสิ่งที่ทำง่ายอะแต่มันมันดูมีค่ามากแต่คราวนี้มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายจนถึงขั้นทำทำเยอะเขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม อ่าอ่าอ่าใช่
มันก็ทำยากอยู่นะถ้าพูดตรงๆกับกับคนที่แบบ
ใช่
ไม่เคยอยู่ในระบบหรือว่าอยู่ในกรอบมาตลอดแล้วพอพอมาเจอมีกรอบมีวินัยเป๊ะต้องเป๊ะต้องเป๊ะอัดเวลานี้ต้อง
ซึ่งปัญหานี้เกิดกับ ใช้คำว่าทุกคนได้เลยนะในระในระดับโถที่มาทำช่วงแรกๆอะเนาะใช่ไหมพี่เพราะว่าแบบ
มันต้องปรับตัวหมด
ทุกคนก็มีแนวเพลงที่อยากอยากทำของตัวเองเหมือนแบบอ่ะถ้าพูดกันตรงๆมือกลองเขาก็อยากตีเพลงเร็วๆล็อกๆแต่หมายถึงว่า
ใช่ใช่ใช่
พอเราให้มาอัดครั้งแรกเขาก็คิดว่าเขาอยาก เราอยากได้แบบเดือดๆแบบ ลูกส่งแบบเท่ๆหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเป็นเอกลักษณ์อะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วพอพออัดจริงๆเป็นเพลงจริงๆอ่ะมันไม่ต้องขนาดนั้น
โอ้ ใช่ใช่
มันมันต้องอยู่ในกรอบที่รู้สึกว่าโอเคมันเอาไปฟังได้จริงแล้วก็รู้สึกว่ามันมันอยู่ในคอนเซปต์นั้นนั้น
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็บางทีกีตาร์ก็อยากใส่เยอะ
อืม
เหมือนพี่ตาอย่างเงี้ยพี่ตาก็ก็ produce ก็มีเพลงของตัวเองเยอะหมายถึงว่าแต่งเพลงของตัวเองเยอะก็มีแนวทางของตัวเองเหมือนกัน
ใช่ ใช่
เลยก็เรียกว่าอีโก้
พอเข้ามาช่วงแรกๆนี่ใส่ยับเลยมั่วซั่วไปหมดกลายเป็น
<laughs> ใช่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 
กลายเป็นว่านานเหลือเกินกว่าจะปล่อย
ใช่ ก็คือคือแต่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 ตรงนี้มันต้องค่อยๆปรับมันมันมันก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าใช้ใช้เวลาแบบ คือมันไม่ใช่แบบว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งมันจะทำได้เลยนะพี่เนาะเพราะว่าแบบว่าเอาตรงๆพวกพี่ก็ดักกี้หรือระดับโถนี่ก็เล่นกลางคืนกันทุกวันนะ
ใช่ใช่เจอหน้ากันมาตลอด
แทบจะทุกใช่คือมันจะว่างกันจริงๆก็แค่แบบ เรามาจัดตารางงานกันจริงๆมานั่งคุยกันประชุมกันโอ้โหสามเดือนสี่เดือนเลยนะคือแบบว่ากว่ากว่าแบบว่า กว่ามันจะเป็น
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นรูปเป็นร่าง
เป็นกว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างได้แล้วก็ก็ต้องลงแรงเหมือนกันต้องต้องต้องอาศัยความเชื่อใจด้วยนะพี่แบบความมั่นใจแล้วก็ความแบบ
ใช่ใช่
support กันของทุกคน อืมแล้วก็คิดว่าปัญหาไหนเนี่ยเจอเยอะที่สุด แบบว่าเวลาทำเพลงอะ
น่าจะเวลาแหละ เวลาที่มันไม่ตรงกัน เพราะว่า
อืม
พอเวลามันไม่ตรงกันมากๆเนี่ย อย่างเช่นว่าเรานัด เรานัดคนเนี้ย ซึ่งซึ่งแบบความไม่แน่นอนของแต่ละคนมันมีใช่ไหมล่ะอย่างที่บอกว่าแบบ
อืม
อย่างบางคนอาจจะติดธุระตรงนี้ โดยโดยการที่แบบเขาอาจจะมีอุบิเหตุบังเอิญอาจจะเป็นอุบิเหตุจากทางของฝั่งปัญหาเขาแล้วกันเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม
แล้วมันก็เลยต้องเลื่อนเวลาบางที่ที่เรานัดกันไปมาอะไรเงี้ยมันมันเลยกลายเป็นว่า
อืม อืม
เราก็ต้องข้ามไปอัดคนอื่นก่อนพอข้ามไปอัดคนอื่นกว่าคนที่เราตั้งใจจะให้อัดเวลานั้นเขากว่าจะมาอะไรเงี้ยมันมันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเวลา
อ่า อืม
จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องของของพวกซอสคนอัดหรือว่าอะไรพวกนี้เลยแทบไม่มีเลยเอาง่ายๆ
อืม อืม อ่าก็นั่นแหละแล้วก็แล้วก็ทีนี้อยากถามเรื่อง เอาเปลี่ยนเรื่องบ้างดีกว่าเป็นเรื่องเอ่อเป็นเรื่อง พี่ตามีความฝันไหม